นะครับ อ่า ไอ้ที่ใส่ท่านก็ได้
สวัสดีครับ
หาได้เราเหลืออีกสองพันกว่า
วิถีผู้เฒ่า
อันเรื่องเขาคนเดียว
อยู่ที่โรงเรียน ฒ ผู้เฒ่า ตำบลบ้านค้อครับ
อ่า ทีนี้ หลังจากจับลงฉลากกันเรียบร้อยเขาต้องมีการ
มาร่วมประชุมจัดงานปีใหม่ครับ
นะครับด้วยกัน ร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน ที่นี่ในการรับประทานอาหารร่วมกันนี่ ไม่ใช่อย่างไร ถามได้ในที่ต่างๆ อ่า ถ้าไปเรียนของเราเอามีเงินตรงนี้ เงินไม่ใช้กับทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกคนเนี่ยนะ รวมกันยังไงช่วยกันหามากับทั้งสูงไปกันนี่ก็มีอยู่ในบัญชีประมาณสามหมื่น นะครับสามหมื่นบาท เอาที่ใช้เงิน หามาทำอาหารหรือว่าที่ ช่วยกันเป็นยังไงนะครับนี่ก็เป็นคำถามนะครับอ่าเอาเงินที่ที่ประชุมเจ้าล่ะ เรื่องเขาสี่ ปีนี้ ปีนี้ผมก็คนแล้ว ปีนี้ผมก็ต้องเกิดขึ้น ผมยากเราเป็นอะไรเพราะว่ามันจะมีงาน งานเสริมของคุณครูและแขกของผู้หลักเอาแต่เที่ยงนี้นะเที่ยงวันนะสามเรื่องเป็นอาหารร่วมกันแค่ๆนะครับแต่ว่าผมมีการมีการเต้น นะครับผมมีการเต้นมาด้วย นะครับ อ่านี้เพราะว่ามัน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 ไม่ใช่จริงมันใช่นะครับอ่าได้ได้ได้ด้วย อ่า ทีนี้เขาเขาเรื่องอาหารเนาะ เรื่องอาหารที่ อาจจะมีอาหารกลางอยู่ส่วนหนึ่ง นะครับอาหารกลางเนี่ย เขาฉีดเองอย่างนี้นะ เขา จะมาดูเองบอหรือว่าถือว่าของเขา เอาแบบไหนอ่ะใส่กัน ใส่กันคิดมาดู ถามว่าเงินเท่านี้กูมีอยู่แต่หลายบอกว่าหลายเงินสำนีกว่าหลายเพราะว่ามีเงินอยู่แค่เมื่อกี้เดียวครับ มาตอนรับเนี่ยก็ ศึกษาดูงานเพิ่มไปทั้งหมื่นหนึ่งนะครับตอนยอดนั้นที่เขามาศึกษาดูงานเขาลงเป็นหนึ่งหมื่นบาทนะครับ แล้วเราก็มาจัดงาน ฝึกอบรม ได้งบประมาณจากสปสชมาจัดฝึกอบรม ได้มาก็ประมาณหนึ่งหมื่นบาทก็รวมเป็นตอนนี้ก็มีเงินอยู่สามหมื่น นะครับเป็นเงินไหนเงินของทุกคนที่นั่นเลย ทั้งทั้งที่บริบาลเหล่านี้นะครับทุกคนนะครับ ทีนี้ ผมว่าอันนี้เป็นความคิดของผมนะไอ้ที่ต้นแล้วจากผมก็ได้ผมคิดว่าเขาเนี่ยถือ เพราะว่าไอ้กันหนึ่งเขาทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องเขาทุกคนไปอย่างนี้ไปกินข้าวเจ้าไปกินข้าวเจ้ามา ไปกินข้าวเหนียวไปกินข้าวเหนียวมาหรือมีอาหารพวกมารับไปแล้วแต่ว่าในของโรงเรียนก็จะมีอาหารกลาง อาหารกลางเนี่ยเขาจะกิน เดี๋ยวเป็นอาหารไทยอาหารลาวบ้านเราก็ เราต้มไก่ที่ไก่ตั้งต้มแบบนี้ก็นะ เพราะว่าคนเขาคนอีสานคนลาวเยอะแล้วไปกินผัดกินทอดกินแกงเขียวหวานกินอย่างนี้มันก็ มันมากมันก็แล้วแต่ละคนครับ แต่ผมคิดถึงนี่นะสำหรับผมนะครับ ตำหงยืนเนาะ ตำหงยืน ลาบหมูทอดหมูไม่ถึงเนาะ เอ่อทอดกระปุกทอดไก่เนาะ เอ่อทอดไก่ทอดหมูตำหง อาหาร เอ่อที่ที่เขาเป็นคือมาเนาะไปคือพระเจ้าไปคือพระเจ้ามา ผมยัง ผมผมก็หลายตามตรงนี้แบบนี้ แต่แต่ใน ในใจผมนะเป็นอย่างผมแต่เป็นอย่างไอ้นั่นอะไรเพราะที่ผมจะให้มันที่หลายคนเลยผมจะทำมูลนิธิผมก็มองนี้ถ้าตั้งเป็นมูลนิธิมันจะยั่งยืนการตั้งมูลนิธิต้องมีทุนอย่างน้อยสองแสนขึ้นไป ถ้ามีเงินสองแสนสามารถตั้งมูลนิธิได้เพราะฉะนั้นการที่หาเงินสองแสนมันก็มีหลากหลายวิธีการหานะครับเพียงแต่ว่าในเอานี่ เพียงแต่เอาที่สู่ว่าที่มันตั้งใจที่ว่า นะครับถ้าสมมติว่า แล้วเนี่ย มีทำงานสักอย่างหรือแสดงออกยังไงไปร่วมกลุ่มอะไรได้จดทะเบียนถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอเข้ามาจาก ภาครัฐได้นะครับแต่เรามีแต่เรามีข้อการมีเงินเหลือ ถ้าส่งไปไม่ถึงตรงไหนก็เลยก็เป็นมูลนิธินะครับเมื่อกี้ผมพูดเรื่องอาจารย์จิรวัฒน์ก็แบบเลยแบบ รู้เหรอ แต่คุยกับเมียฝรั่งนะ ถ้าผมมีน้องสาวเมียฝรั่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คุยแล้วเรื่องอะไรคุยแล้วเรื่องอะไร
เอาพอพลังหลาย
ก็ดีตั้งเป็นมูลนิธิของผู้สูงอายุ
เป็นมูลนิธิได้วะ
ตำบลบ้านขอแต่นับตำบลและ มูลนิธิผู้สูงอายุตำบลบ้านขอมูลนิธิอันนี้เอาไว้เพื่ออย่างครับเพื่อดูแลพวกเขาทุกคนที่เป็นสมาชิกของมูลนิธิ ผมเลยว่า นับต่อไปที่นี้นะเสริมฉลองซุ้มประตู เสริมฉลองซุ้มประตูบ้านขอ ผมเลยว่าอยากให้ อยากให้ โรงเรียนเราก็มีกิจกรรมสักหนึ่งกิจกรรมแต่ใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบนาทีเพื่อโปรโมท โรงเรียนของเราว่าโรงเรียนของเราตั้งขึ้นมาเนี่ยมีนักเรียนหลายปานใด อาทิ มีสมาชิกหลายปานใดมีกิจกรรมที่เป็นอย่างไรนะครับเขาอาจจะเห็นเมื่อเขาเห็นเขาที่น้อยมาจากกรุงเทพกรุงไทยลูกหลานเนี่ยเขาอาจเห็นความสำคัญของเขาอาจจะมาที่ของความที่ของเขาตัวนี้เนี่ยอาจจะที่เขาเวอร์เนี่ยอย่างที่รัฐได้นั้นหลายคนจากพ่อแม่พี่น้องหลายคุณป้านาอาเห็นแล้วไม่คุยกับ กลุ่ม คนคนไหนคนที่ไว้ทำงานที่เล่นใจเขาเป็นคนสำคัญสามารถจะทำออกมา ให้ก็ได้นะครับ ปีนี้เขาได้มาเป็นคนสองหมื่นปีไหนก็สามสี่หมื่นคุยกับเมียคนนั้นไงเพิ่มมาตั้งแสนเลย สามารถตั้งมูลนิธิได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นการได้มูลนิธิมันจะยั่งยืนไว้สำหรับดูแลพวกเราผู้สูงอายุทุกคนเลยนะครับเวลา เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่า เกิดอุบัติเหตุอย่างแรกนะครับเขาก็สามารถที่จะ เปิดผลของมูลนิธิเอามาใช้ได้นะครับ อย่างเราตั้งแต่ เขาตั้งแต่ของอาจารย์บอกว่าที่เคยเห็นไว้เพิ่นสามารถ ทุกปีเนาะส่วนใหญ่เนาะทุกปีนี่ตั้งแต่เขาจะมีเงินปันผล ตอนนี้ปันผลแต่ละปีก็ให้เท่าไหร่นะสงกรานต์นะ สงกรานต์คนละร้อยเนาะทุกปีนะตั้งแต่ผมไปเห็นว่าผมไปทุกปีไปงาน ไปงานเลย ไปงานทุกไปประเทศไปทุกปี ทุกปีสงกรานต์มูลนิธิเขาจะแจกให้ คนที่เป็นสมาชิก คนจะแจกคนละร้อยคนละร้อยใส่ซองไปเลยนะครับถ้าผมเห็นนะครับเออของเขาคือกันถ้าเขาตั้งมูลนิธิได้เนี่ย เขาก็สามารถเอาเงินตรงนั้นมา อ่าแต่ว่าผมเปิดเก็บไปก็ได้เก็บอะไรที่เพิ่มขึ้นขึ้นแต่ที่คิดตามว่าเราได้ก็รู้รู้เรื่อยๆนะครับเราได้อยู่ที่เรื่อยๆนะครับเออ เราด้วยนะ ผมจะพยายามหาอยู่นะครับแล้วเลยคิดได้แบบนี้เนี่ยเลยคุยกับไป จากไปว่า ได้นะครับ อ่า เรื่องของปีใหม่นะครับเรื่องที่ผมสงสัยอยากสอบถามเรื่องอย่างว่า ได้อยากเสนออย่างว่าเชิญเลยครับ มีข้อสงสัยไหมหรืออยากเสนออะไรไหม แต่ แต่ปีนี้ เป็นอย่างอย่างครับอย่างผมมี ผมมีการ ผมมีการฟ้อนหรือว่าการรับเพราะว่าผมจะเหนื่อย เพราะว่ามันมีมันมีงาน ก่อน หรือวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยเฉลิมฉลองซุ้มประตูเพราะมันตื่นตอนวันที่หนึ่งผมจะเอาอีกนะผมยังไง ยังประสงค์อายุไงเดี๋ยวผมก็นั่งอยู่ที่โรงเรียนแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดงานอยู่วัดเพื่อน เพื่อไปช่วยงานวัดอ่าผมก็เลยยากเลยปีหน้าจะคอยว่ากันไปเนาะปีนี้เอาแค่จับฉลากแล้วก็ เอ่อร่วมรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็เรียกร้านนะครับ
ร้านน่ะใช้อยู่แต่ว่าก่อนสิเด้อ
อ่านะครับอันนี้คือปีใหม่นะครับวันนี้จะเสนอเรื่องปีใหม่ ถ้าวันนี้ผมจะ ไปไปเรื่องใหม่แล้วกัน เรื่องเฉลิมฉลองงานซุ้มประตู วัดชัยภูมิบ้านขอ จะเกิดขึ้นในวันที่ วันที่ไหนครับ ยี่สิบเก้าสามสิบเนาะเดือนที่ยี่สิบเก้าเลย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้าเนาะ เพราะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในงานวัน ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมื่อเขาเปิดงานเนี่ย ผมอยาก ผมอยาก ให้ โรงเรียนของเขา มีหนึ่งกิจกรรมไปร่วม เฉลิมฉลอง งาน เฉลิมฉลองซุ้มประตูขอหนึ่งกิจกรรมตอนนี้ผมปรึกษาหารือครับอาจารย์จะร้อนครับอาจารย์ร่วมเชยแล้ว คนไปจัดไหนโยจัดกิจกรรมหนึ่งก็เอาคนในเขานี่แหละเอาผู้สูงอายุนี่แหละไปแสดงอ่ะนักเรียนได้ก็ได้นักทำงานก็ได้ร่วมกับงานกันไปที่ใช่กับคนอันนี้ผมใจ ทุกที่ผมช่วยคุณพ่อเป็นนะครับว่าเขาจะจัดกิจกรรมเขาไปร่วมแล้วใส่กับคน เป็นใส่ผู้สูงอายุ นะครับ ไปแสดงเพื่ออะไรนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียนของเราเนี่ยให้คนหนุ่มคนสาวเขาได้รู้จัก เพราะว่า ในช่วงใหม่ๆลูกหลานเขานะครับอยู่ต่างจังหวัด คนทำการทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างจังหวัดเขาต้องมา มาเฉลิมฉลองปีใหม่บ้านเราครับเราเฉลิมฉลองซุ้มประตูด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องโปรโมทตัวเองประชาสัมพันธ์ตัวเองว่าโรงเรียนของเราต้องมีศักยภาพสามารถแสดงออกได้และ ผมก็อยาก อาจารย์อาศัยอาจารย์ตำรวจกับเมื่อไหร่นะครับอาจารย์อาศัยอาจารย์ตำรวจได้โปรโมทและก็ได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรงเรียนของเราว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยเฮ็ดอย่างแน่ นะครับมีกิจกรรมอย่างแน่ จะให้ จะให้ ลูกหลานนะครับได้รู้จักเพื่อนั้น ในอนาคตที่ผมบอกนะตั้งแต่แบบเขาประมาณน้อยกับเขาเนี่ย ได้หน่อยอะไรเป็นในยานะครับ ถ้าเขาเห็นความสำคัญของผู้เฒ่า และผู้เฒ่าที่มันนั่งอยู่นี่ก็เป็น เป็นปู่ย่าตายายเป็นพ่อเป็นแม่เป็น อย่างของเขาทั้งหมดนะครับเขาอาจจะเห็นความสำคัญอันนี้เป็นความคิดของผมนะครับอ่า ผมคิดอย่างนั้น ถ้าเขาเห็นความสำคัญเขาจะโอ้เฮ็ดประปาไปให้เพิ่นนั่นเอง ปีนั้นนะครับผมจำได้ที่ผมเคย ผมอยู่โรงเรียนอยู่เป็นประโรงเรียนผมย้ายมาย้ายไปอยู่บนพ่อปีใหม่เขายังเห็นประปาน้อยมา ให้กับ โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเลยผมจะจำได้เลยปีนั้นนะได้เงินหลายเติบเลย ประปาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบ้านค้อบ้านค้อตำบลบ้านค้อเขาเห็นประปามาได้เงินหลายเติบ นะครับเขาก็ไม่เห็นอย่างกำแพงข้างหน้า ของเอของเอ สุเดะนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ผมจะอยาก เอานักเรียนเราไป แสดงเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียน ว่าโรงเรียนเรามีกิจกรรมแน่เห็นแน่เป็นมือแต่เล็กมีสมาชิกหลายปัจจัยมีคนหลายปัจจัย มีความสำคัญอย่างไรกับโรงเรียนนะครับเป็นอย่างตรงที่โรงเรียนของสถานศึกษานะครับอันนี้กัน จะได้จะไปแสดงจะไป ประชาสัมพันธ์นะครับ ในโอกาสนี้จะ เชิญอาจารย์เชิญนะครับมาพูดเรื่องกิจกรรมนี่แหละให้ฟังนักเรียนได้ฟังเอาในคิดจะกำลังให้นักเรียนจะต้องจัดคนนะครับใช้เวลาหลายไปไหนนะครับเชิญครับ ได้พบปะกับนักเรียนครับ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนประกอบกันหมดเลยเนาะ ข้าตั้งแต่เกี่ยวเขาขาดโรงเรียนอยู่เลย เป็นยังไง เส้นเอ็นเราเลือกก็ยากก็จะบอก ฮะสงสัยจะหมดหมดแล้วเส้นเอ็นสงสัยจะหมดหมดแล้ว อายืนขึ้นก่อนหน่อยสิอายุจะน้อย ว่าเป็นมาเห็นเป็นเวลานี้นั่งหลงกับอะไรได้คุณเอาเขา ต้องยืนนั่งนั่งนั่ง เอ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามั่ง อ่ายืน สวดออกกับอี ที่จริงต่อไปนี้จะจัดระบบใหม่นะคะเพราะว่าเราก็คงจะได้ยินแล้วว่าอยู่บ้านแค่ก็เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะจะเปิดทุกหมู่บ้านก็ได้สามารถทำได้นะคะขอให้ตั้งใจทำ ตำบลก็เอาหมู่บ้านก็เอาทุกคนมันขอกันแห่งเด่นแห่งดังแข่งกีฬาก็เอาแต่โรงเรียนผู้สูงอายุมาแข่งกันแข่งกันอะไรแล้วมันเสียแล้วงานกันได้หลายบ้าน นะบริวารเปิดแข่งเปิดงานกันเด้อเปิดทุกคนแหละไม่อดก็ไปทั้งนั้นมั่งบ้านทั้งนี้มั่งอันไหนดีก็เอามาซอยกันเอามานำเสนอซอยกันเอามาให้ซอยกันเอาเอาอัน ที่จริงนะการนั่งเก้าอี้จะต้องนั่งอย่างนี้นะนั่งนั่งเป็นรูปตัวอยู่วางเก้าอี้แล้วก็หันหน้าตรงตรงช่องว่างไว้ตักค่ะ มันจะเห็นหลายคน อ่าเดี๋ยวก่อนเราก็จะได้สอนสอนคนดูจะได้ปรึกษาหาเรื่องกันดูในการป้องกันร่างกายแล้วแต่ แล้วแต่คุณน้องเราว่าคุณจะเห็นอย่างไรเพราะว่าเวลามันก็ใกล้แล้ววันนี้ก็วันที่เออปานีมาจะได้ให้จักนั่นนี่เออมาให้จักถึงสี่เออเออบอกให้จักถึงสี่เออ ประชุมตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าเพื่อจะได้เดินไปพบปะจะได้เห็นหน้าเห็นตากันทุกคนนี้ ต่อไปนี้เราจะต้องตั้งใจแล้วนะ เราจะต้องขยันมาโรงเรียนแล้วนะเดี๋ยวมันแข่งดูนะ มันแข่งเอาทุกวันศุกร์นะคะ สี่ครั้งเดือนหนึ่ง หวานเข้าเลย เปียกอยู่เลย เย็นมากเย็นยากที่กินข้าวก็ไม่ได้เย็นก็แรกได้แต่ก็เห็นข้อเย็นก็อยากเย็นเลยเป็นสีเย็นเย็นเพราะฉะนั้นเราต้องสติตัวเองเพื่อจะแข่งขันกันในความที่ มีความสามัคคีมีพลังนะคะแต่เราว่าบ้านนี้บ้านแขกก็สมน้อยนาบ้านพ่อบ้านพ่อก็น้อยนาบ้านแขกแค่นั้นก็ได้ไปเรื่อยๆขาดได้ทุกห้องก็สิว่าใส่ เออก็จะได้แข่งขันกัน ไม่นั่งไปกระดอกอะไรเนี่ย อยากเอาไหมอีก ไก่หัว ให้ตาบดีอยู่ อยากเอามาอีกไหม อยากเข้ามาอีกมีมาเส้นอยู่เบอร์นี้ไม่เคยต้องดูมาไปอยากเข้ามาอีกไปหน้าไทยเลยก็จะได้ โอ้ยบางคนยังไม่อยากไปนี่ไก่เรา เออ อยากให้นั่งจะได้เห็นหน้าเห็นตาคนแก่ที่อยู่สั่งโอ้ อ่าเอาร่างกายของเขาสกอนอันดับแรกนะคะ เอ่อร่างกายของเขาจะต้องบริหาร มีบริหารการบริหารส่วนใด อยู่ในยุคโลกนี้อย่างกับนี้หลายอย่าง เฮ็ดง่ายเฮ็ดค่อยๆนอกเหนือจากบ้านการเราแล้วบ้านเราก็ยังเคยรับไม้ตองอีกภูเขา ใช่มันเหมาะสมกับอัน อะไรกับอัน สรีระร่างกายของพวกเราเนาะ เออสิไปเต้นนิ่งเต้นขาก็บ่ได้ ขาก็บ่ดีแอวก็บ่ดีปานใด เดี๋ยวสิได้หัดแอวอยู่ ได้มาแล้วนะคู่กันแข่ เล่นแอวดี ดี สิพาทุกเฮาเล่นแอวนะมันจะบ่ส่งบ่บ่เต้น เล่นเอว แต่กี้ถ้าไปเฮ็ดค่อยๆต่อไปเฮ็ด เฮ็ดแห้งขึ้นเข้าไปเฮ็ดได้ถ้าเรามาประจำถ้าเรามาทุกอาทิตย์นี่เพราะว่าการออกกำลังกายนี่มันจะต้องทำต่อเนื่อง เด้อ เออเปิดโรงเรียนเราเป็นสิ่งที่ต้องเหลือแข่งกันก็ต้องแข่งได้เชิญที่เรามาสอนก็ได้ มามาเฮ็ดก็ได้ อ่าเรียนขึ้นก่อนสักหน่อยบอกว่าอะไรที่มันจะมาเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดีนั่งก็ออกไปกำลังกายนั่งเก้าอี้นะคะ อ่านั่งเก้าอี้ นั่งแล้วขาเขามัน เออ อ่า เอ็ดเอ็ดอย่าขี้ข้าผมเมื่อยดอกเขาไม่ได้เฮ็ดอะไรนั่น เขาเฮ็ดจังซี่เนาะ โอ้ อ่าทำนี้พิจารณาเอา ขา
หมุนหมุนหมุน
เออ อ่ะ ทั้งหมดยืด อ่าก่อนที่จะออกกำลังกายก่อนที่จะว่ายน้ำก็ยากดอก อ่าเดี๋ยวใช้เวลาสักเล็กน้อยสักห้านาทีเนาะเป็นการบริหารร่างกายที่เราสิบนาทีบอก อ่าสิบนาที
อาจำได้ไหม เข้าแถวนั้นล่ะ
ไปแล้วเอาวอร์มก่อน แขนก่อน
ไปแขนก่อน ก่อน
แขน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะทีเนี้ย ทีนี้
เท้า เท้า
หนึ่ง สองเออค่อยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเพราะว่าเด็กทำแรกๆแรกๆเสียเขาอ่อนนะ เออ หนึ่ง สอง สาม แขนไปก่อนไปทำงานแต่ยังไง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าเอาว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หน้า แง่หน่อยลูกแง่หน่อยลูกน้อย ก็แง่หน่อย ถ้าถ้าอยู่คนเดียวอย่างที่เราก็หัดอย่างนี้เพราะว่า อย่างนี้มันเป็นอะไร เป็นการฝึกเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ ผู้เฒ่ามันมีเส้นเส้นเอ็นมันละเมอมันสีรถสีจัง มันสิตึงนะคะตามนี่มันจะตึง มันสิตึงเท่ากับพยายาม เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุสำคัญมากที่สุดก็คือสุขภาพของเรา กำมือขึ้นหน่อย แล้วก็หมุน โชว์มาขึ้นมือไปมาโบ๊ะโบ๊ะหมุนกันแห้งๆแม่ให้ให้ให้หัวไหล่มันสีกระเพื่อมนิดหน่อย กางแขน ขึ้น และลง พักแขนเพื่อแตะไหล่ กางแขนขึ้น และลงโชว์มือตรงก็หมุนไปรอบตัว แล้วคนมาโอ้ยหมุนไม่ใช่เราโอ้ยหมุนหาหมุนนะคือมาเห็นหมุนเนี่ยเนี่ยหมุนแล้วก็โชว์มือตรงแล้วก็หมุนไปรอบตัว จะรู้สึกเวียนหัวไปลอยเอากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน มือขึ้นโบไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนโชว์มือขึ้นโบไป มา กางแขนขึ้นแล้วลงพักแขนไหล กางแขนขึ้นแล้วโชว์มือตรงก็หมุนไปรอบตัว กายบริหารโตโตบ้านร่างกายแข็งแรง กายบริหารโตโตบ้านร่างกายแข็งแรง ลุกตรงตรงส่วน แขวคลองมองไว้นะ ตรงตรงส่วนแขวคลองมองไว้ ทางขาออกนิดน้อยกางแขน ความ ร้องเพียงเป็นสิ่งส เปิดร่วมกันเปิดความสามัคคีแต่สลับนะ การบริหารนั้นเป็นสิ่งดี มือซ้ายเอว ฝึกให้มีระเบียบและวินัยกระโดดโต๊ะ กายบริหารโตโตไปกายแข็งแรง กายบริหารโตโตไปกายแข็งแรง ลุกตรงตรงตัวแหละแล้วตรงตรงไว้ ลุกตรงตรงตัวแล้วตรงตรงไว้ กระโดดมาได้คอยเอา นี่ไม่ต้อง กระโดดมาได้คอย อ่ะ โอ้ยยังบริหารเอวแล้วเอาเอาผลไม้แอปเปิ้ลเอาแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลไปทางซ้าย แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ส้มกล้วย เออเอาไปเอามา เอามา เอาแอปเปิ้ลมาเออ เออเดี๋ยว ช้าแล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นเด้อแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย แอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย อ้าวแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอเอาตั้งเบิ่งโล ไม่เอา
กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิ้ลมะละกอ
ส้มกล้วย แอปเปิ้ลมะละกอกล้วย ส้มกล้วย อ่ะอันนี้เอามาอีก เอามาอีกเอาอีกเที่ยวนึง อ่ะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอ
มะละกอมะละกอ
ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย ต่อไปยืมไปเด้อ
บริหารเอว
อ่ามีแน่นอนอยู่ร่างกายของเรานี่สำคัญมากที่สุดเพราะว่าการดูแลก็ต้องรู้จักการบริหารก็ต้องรู้จักรู้จักแต่ว่าไม่ว่าสอนเพื่อเดียวแล้วเลยเขาเฒ่าแล้วว่าแล้วลืมครูว่าอยู่นี่กับพ่อมือกับลืมเพราะฉะนั้นแล้วต้องมาแล้วก็เว้ากันที่นี่ละเว้าแต่คนเก่าเรียกแต่คนเก่าเลยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเลย เนาะแต่มันเจอ หรือเจออยู่บอกเจอดอกครูคนยังหน่อยอยู่ คุณมาหาลูกแล้ว
สำหรับคลิปนี้วิถีผู้เฒ่า
เออ ตอนนี้นะสมองและอกก็ยังอยากจะไปเลยตั้งใจว่าจะปีนี้มัน
ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณทุกคนติดตามทุกท่านครับ
ปีจะปีกัน
สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะเอาที่แท้จะเอาตัวนี้ตั้งใจ